ครับสวัสดีทุกคนมาวันนี้ก็อยู่หน้าเกม Lucky neko กับแอดลอนเหมือนเดิมนะครับวันนี้โอเคมาเริ่มเลยวันนี้เอาทุนมา95 บาท <laughs> ทุนน้อยร้อยล้านเนี่ยครับมา ไปรุ่นสร้างตัวแล้ววันนี้โอเคฝากกดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วย โอเค นี่เทอร์โบยังไม่ติดนะเดี๋ยวใจเย็นนี่ เมื่อกี้ลืมไม่ใช่อะไร <laughs> เพราะจริงผมไม่ค่อยจะพลาดเทอร์โบอะไรเพราะผมว่าเกม Lucky neko มันหมุนช้า นะ ไปต่อ ไปกันต่อ bet หนึ่งแต่กันมันถึงไปเลย ดูแล้วจำแล้วนำไปปฏิบัติพยอดใจนี่1 บาท เป็นไง เป็นไง โอ้ยมันจ้าซะเหลือเกิน ถ้ามองผิดคิดว่าเป็นสีนอนนะเนี่ย มา bet หนึ่งก็โอเคไปแล้ว โดย bet สอง bet สอง bet สองยังไง จับไปดิ2 คูณ 2ไปดิเยี่ยมนี่ เยี่ยม very good โอ้โหชื่นชอบไปดิหมดแล้ว <laughs> คูณ2มีครั้งยังไม่พอยังไม่จบโอ้โหต่อเนื่อง ต่อเนื่องยาวๆไปด้วยพัดเน้นๆ32 บาทเป็นไงรวมมาเป็น36 very good good job บอกเลย มันเยี่ยมจริงๆนี่มันเยี่ยมจริงแมว2ตัว เฮ้ย มาดิ มาดิ come on come on baby มาเลย มา ตอนนี้ลงมา95เหมือนเดิมเท่าทุน auto ดีว่า auto pilot 10ไป ลองกันดูเชิงกันใจเย็นใจร่มอย่าเพิ่งรีบนะทุกคนเอาจริงอะ เกมนี้มันต้องมีชั้นเชิงนิดนึงเกมแมวอะ อันยังไปเดินเบ็ดแบบโมซัวมก็ไม่ได้อะโดนมันดูดยับ พูดง่ายก็เหมือนเราดูดส้วมสาขา2ดูดยิ่งกว่าอะไรดูดนั่นแหละ ดูดิลงไป50อะนะสู้ไหวปะ สู้ไม่สู้มาโอ้โห24 บาทเน้นๆ เป็น27 บาทเอาดิ ไม่แตกกว่านี้แตกกว่าไหนโอ้ยแมว4 ตัวขนาดนี้ จะแตกขนาดไหนโอ้โหมีเอฟด้วย57 บาทเอาแล้วท่านผู้ชมโอ้โหวิธีกูดเลยช็อตนี้สวยๆจบมาที่83 บาทโอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเลย นี่แหละวะ แต่ขนาดนี้จะจ่ายขนาดไหน <laughs> ยู โหยแม่งมีลุ้น ทะลักเจหรือจะยูโอ้โหไอ้ลุ้นก็ไม่มาจริงๆโอ้โหมายากอ่ะ โอเคแล้วก็ต่อไปตอนนี้อยู่ที่100กว่าบาทนะ อย่างน้อยขึ้นมาหลักร้อยก็การเล่นการเสี่ยงกันต่อไป ของนี้ไม่ได้ไม่เสียต้องใจเย็นนะทุกคนอย่าเพิ่งรีบร้อนอะไรมากมายอ่ะ โอเคคิวบาร์ กัดฟันละอ๋อ มา เอาต่อมา ไม่แตกวันนี้มันจะแตกวันไหนแล้ววะ คูณ2ไปดิเอามาดี เอายังไงล่ะเฮ้อ19 บาทเยี่ยมไปเลย โอ้ยจังหวะนี้ scatter มีลุ้น มี โอ้โหแม่งโล่งใจ คิดว่าแต่จะแบบหายไปเลยอ่ะไม่แตกแล้วก็ไม่มาให้ด้วยโอ้โหสวยๆจะไปเลยเลย โอ้ย4 ตัวแม่งคิดว่า5 ตัว <laughs> ไอ้วายเหมือนจริงๆอ๋อมา คูณ4จังหวะนี้ บอกเลยว่า โบบะแน่นอนช็อตนี้มา โบ๊ะบะสวยๆมันต้องโบ๊ะบะอ่ะทุกคน โอ้ยคูณ10ไปดิ เจเลอะ นั่นละ นั่นละ โอ้อย่างนี้คูณ14เน้นมาดิ78 บาททุกคน มาตอนนี้ขึ้นมาคูณ16แต่ว่าจะย้อนเงินที่แตกไปก็โอเคอยู่ เอาแล้วคูณ20จะไปเหลืออะไรแล้วโอ้โห384 บาททุกคน โอ้โหสวยๆไปต้อง มาจ่ายมาซะดีๆ <laughs> บอกเลยแมวทองวันนี้เละ โดนขยี้เละบอกเลย เป็นไง สุดลับอัปเกรด ขยับเบียดทีละนิด ในชีวิตจะดีขึ้นมายังเหลือรอบสุดท้ายทุกคน โอ้โหรอบสุดท้ายไม่ค่อยแจกเลยภาคหลังนี่คือแบบ ขี้เหนียวมากทุกคน เงินรวมได้ที่696 บาทนะโอเค ตอนนี้ขึ้นมา852เดินเบ็ด ขยับไปทีละนิดทุกคนไม่ต้องใจร้อนเอาจริงเอ้ยอย่าบอกอะ อย่าบอกนะโอ้โหทำไมมัน สุดยอดเลยvery good มาก คูณ6ไปเน้น54 บาท คิวจัดไป โอเค60 บาท จับถึงพันแล้วนิดเดียว ค่อยๆเดินกันไปอะ ช้าแต่ชัวร์ทุกคน เชื่อผมช้าแต่ชัวร์อันนี้ได้ผลจริง อย่าเพิ่งรีบไปเดินบางทีมันเบ็ดมันยังไงมันยังไม่เข้าอ่ะส่งมันยังไม่เข้าอ่ะ เดินเป็นหนักบางทีก็พังพินาศ พังพินาศหลายรอบก็มีนะ โอเคหน่อยก็2 บาท โอ้ขึ้นมา900อ่ะ อีกนิดเดียวเอ้ยยังไง โอ้ยเกือบทุกคน เอาละมา958ตอนนี้ คูณ2เล่นๆไป6 บาท โอ้โหสวยๆกินเดียม34 บาทตอนนี้ เยี่ยมเยี่ยมมันต้องแบบนี้ มา ได้เวลาฮีโร่ ได้เวลาฮีโร่600 บาทจัดไป4 ตัวอีกแล้วเหรอ ไม่มีแถมเป็น5เป็น6ตัวเหรอ อ๋อ เอาจริงผมว่าตอนซื้อถ้าซื้อได้5-6 ตัวนี้ถือว่าดวงดีมาก <laughs> ไม่เอาใครก็ช่างอะ มาตอนนี้อยู่ที่คูณ4คูณ6อะ ก็เบื่อจริงครับพวกแมวมาแต่มันไม่แตกมันไม่มีคอมโบอะ รอบนี้ก็เสี่ยงๆเลยนะ คูณ10ไปยังไง128 บาท อย่าลืมซื้อไป600ทุกคน โอเคแตกมาทั้งหมด166 บาทมาลุ้นต่อไป โอ้ขอคุ้มๆหน่อยวะ โอ้ย เฮ้ยแตกไหนจะไปเหลืออะไรแล้วแตกนอกขนาดนี้แตกในขนาดไหน เยิ้มกันเลยทีเดียว เยิ้มกันเลยทีเดียวเชียวโอ้โหยังเหลือ10 รอบแต่จังหวะนี้คูณ12แล้วเว้ย มา เดือดกันไปเลย เดือดเดือดกันไปเลยเพราะยอดใช้358 บาทมาดูยอดรวม เงินรางวัลซุปเปอร์เมเกอร์416 บาทนิ่มๆไหมโอ้โห เอาละ ซื้อ600อ่ะตอนนี้ก็ถึง755เอาแล้วยอดแตกมันพุ่ง พุ่งกระชูดแล้วก็อยู่ไม่อยู่อ่ะบอกเลย มามันอีก8 รอบ คอยถึงสัก 2,000 จะได้พอ อันนี้ถ้าถึง 2,000 ผมไม่ลบผมตัดจบเลย มา คูณ20แล้ววะ เอาหน่อยดีวะเอาหน่อยดีชาย นั่นแหละชายชายหนักๆดีไหมล่ะ น้อยไปก็ไม่ดีอะ โอ้ยตอนนี้อยู่ที่ 1,200 บาท3 รอบสุดท้ายทุกคนบีบหัวใจมากโอ้โหคูณ24เอาละ เอได้ไหมแถวแรกสวยๆเลยโอ้โห AK สวยๆ576โอเคขึ้นมาคูณ26เอาเลยสวยๆไปดิ มา อีก2 รอบสุดท้ายมาลุ้นกันต่อครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันฝากไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe กดทุกอย่างโอ้โหตัดจบคูณ30ไป 1,433 ยอดรวมอยู่ที่ 1,785 ไปพอแค่นี้ว่ะ <laughs> ดูทรงมันไม่น่าจะมาแล้ว ส่วนขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe กดทุกอย่างแล้วก็กระทืบไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมบ๊ายบาย